เขาไม่เพียงแต่ไม่ขาดแคลนเท่านั้น แต่จะไม่ขาดของดีใดๆ ผมขอบคุณพระเจ้าที่ผมได้เรียนรู้เรื่องความยำเกรงพระเจ้า ผมผ่านการทดลองมามากมายที่อยากจะกระโดดไปถีบยอดหัวของใครบางคน ผมผ่านโอกาสเหมาะๆที่จะทำลายชื่อเสียงตัวเองและงานรับใช้ ผมตัดสินใจทำตามแบบอย่างพระเยซู ผมตัดสินใจว่าผมจะไม่ด่า ไม่ทำร้ายคนอื่น ผมจะไม่ประจาน ผมมอบเรื่องให้กับพระเจ้าทันที และผมจะรักคนเหล่านั้นอธิษฐานเผื่อ และหากมีโอกาสผมก็จะทำดีกับคนเหล่านั้น และผมขอบคุณพระเจ้านะครับ พระวจนะของพระเจ้าเป็นจริง ผมจึงพ้นจากความขาดแคลน และสิ่งดีๆมากมายได้หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของผมนะฮะ อย่างวันนี้นะครับก็มีตะกร้าไข่นะครับ <laughs> มา ให้กับผมด้วยนะฮะ บางทีก็จะมีกล้วยนะครับ ซึ่ง บางท่านที่อยู่ที่นี่นะฮะปลูกไว้ที่บ้านนะฮะ แบบเป็นพันธุ์ที่หายากมากนะครับ ผมก็มีโอกาสได้ทานกล้วยนั้นด้วยนะ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาเมื่อเราตัดสินใจที่จะดำเนินตามรอยพระบาทของพระองค์